61 ถึง 70 เนาะ
เอาซ่าจี้เนี่ยไหมเนี่ย
ซ่าแหละ
ฮะ
ดึกหรอ
ดึกเหรอ
ดังลังนะ ฮะ แล้วผมได้ดูอะไรกว่า หมดก็มาละ กำลังดูที่สองครับ มา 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 ลำบาก เออ เสียดายตี้เขามาซื้อเบียร์เมื่อกี้ ตี้จนกวางนะเฮาน่ะ ตี้จนเมื่อกี้อะ ตี้จน 3,300 อะ เนี่ยนะ ตี้ซื้อเบียร์สองคนนะเหรอ ตี้เขียวจนตี้คอกงัวมันอะ เออ
อ๋อ ตี้ว่า
เออ ฮะกี้เป้าอะ
เนี่ย เสมอมือนะ
เออ ตี้ว่าจนเจียงใหม่มาแล้วน่ะ เจอกี้เป้าอะ แล้วเฮามายะมันงานสวดไอ้วุฒิเหรอ เออ สวดนั่น ไอ้อาร์ตเหรอ
สดกว่า
สดอะ เอามันเท่า กวางมันที่ยังไกลเหรอ
บ้านเขาอยู่น่ะ สักหลง แต่มันซื้อเบียร์แก
แม่น นี่ก็ตี้จนกวางเขาน่ะ
โอ้ ชี้เดียวอะ
ห่าง โอ้โห ตกต่ำเลย
อันตรายเว้ย
แม่เขาต้องวิ่งหนีเนาะ
เดี๋ยว มีตัวไหนมีตัว เออ อยู่นั่นนะ
เอา มา เนี่ย นี่ไฟ 20 เซนต์อะ
ลำโพงอย่างดักวิทย์
เอาไว้
โอ้ เฮงเอาเนี่ย
ต้องต้มคอยละ
โอ้ เร่งไฟได้ป่ะ
กดเลยอะ กดเลยอะ ฮะ
ก็ไฟมันดูเหมือน
เป่าเฮามันติด
30 30
เปียว เปียวนัก เปียวนัก แตกละ แก่แล้ว
คนฮะสู
งานหน้าตอของเวฟอะ
สำลีหยอดเอา
ฮะ
หมดหน่อยอ่ะ
ของเวฟกะ ของเวฟเป่าดีเหรอ ง่ายดีเนาะ ไปยุ่ง ต้องไปลงเตาแล้ว แก่แล้ว
จบเลย
เป่าเปรก คุณบอก คุณบอก บอกสูตรด้วยกันหมดเลย
จบหมด
ง่าย จบ ถ้าอยู่ตี้กัดตอกแล้วครับ
นี่นะ
มันมีสองอันนะ สูตรหนึ่ง สูตรสองอะ ตี้สูตรสองนี่ได้ 81 เอง
เอาน้ำน้อยๆ บอก
ไอ้นนท์คนตอกอย่างเงี้ยนะ
เวฟเนี่ย
เปิดไปสัก
เวฟอะ
เอาไป
นนท์ตอกเนี่ยเอาเป็นโจรนะ
ออกมาตากแดด เออ เน็ต
นนท์
เออ
แต่ถ้ามันตอกดีเรียบ
ต้มเอา ต้มเอา ไอ้อาหารในติ๊กต็อกอะ
เดี๋ยวได้มาหุ่นด้วย หลายหุ่น
เออ น้ำกุน กุนโมนะ
น้อยหม่อนเนาะ
มาแล้ว
เฮ็ดไถนักออก วันซื้อได้เฮ็ดปวก อ๋อเฮ็ดคนปวกขาวเหงาน่ะ ได้ไป2 กิโลปลายวะน่ะ โลกเบียร์ ไปขาย120 คนขายเป็น500-600ขาย120อ่ะ
แต่ถ้าเมาเหล้านี่สูบซาวเดียว
แดงอะปวกแดงอะ
นี่มันจะไหนเฮ็ดปวกเฮ็ดคนปวก
อ๋อเฮ็ดโคน
เฮ็ดคนปวกที่ว่ากันขายเหงาน่ะ
เฮ็ดคนปวกอ่ะ ลำมันอันนี้หม้ออ่ะ
หม้อ
โ
ซื้อห้าเลย
ฮะ
ซื้อห้ามได้
โอ้ไอ้เฮ็ดคนลำวะ
กินนะ
เอา โคซันโคซัน
ฮะ
โคซันโคซัน
ของอนนท์น่ะ ของมันปุ่น
นี่สุดยอดของผมแดงนี่ ชุดปล่อยชุดปล่อยให้คำฮูเลย
ยังงามอ่ะ
ให้เขาคุดเอานี้
ครับโอ้โห
ดับอ่ะดับอ่ะ
โอ้
ดับ
โอ้ โอ้
ดับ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 
โอ้โอ้
โอ้ถ้ามันขึ้นเจ้าเล่นหม้ออ่ะ
สองจัน
ขึ้นจ้า
หน่อยเอาสอง
ขึ้นจ้า
หมดเลยชนวนเลย
มันก็ มันขึ้นเหมือนมันขึ้นจ้าไปหน่อย
อันนี้ขึ้นนานแล้วเปิดเลยบอกนี่นะขึ้นนานที่สุดอ่ะ
แต่ว่าใต้งาม
ปล่อยดูปล่อยชนวนลง
เก็บไต่
รอก่อนขึ้นนาน
แต่ขึ้นจานทำมานะแต่ว่าใต้งามเลย ป๊บหมด
ใส่เนาะใส่มากเลยเนาะ
พอพอพอ
เนี่ยไว้ทอม
งามเนาะ
เสื้อยีนนี่ตลอดนะเสื้อยีนนี่ตลอด
พอ
เอาตั้งหลังเขายังไอ้ตู
ไป ยังรีมาให้อ่ะ
น่ะเอารีบละ
บ่มมัน ไปถามครับ
ไว้ขึ้นมาแล้ว
ไฟฟ้าเอาไฟฟ้าเอาไฟฟ้า
อย่างมันมึนนะฮะสู้ๆแต่เขาเนี่ย
เขาเล่น
ไอ้ซื้อสักอันเลย
ในนิดนะ790รอบสูง นี่แหละ
หมดแต่ใต้หมด
ไหนมา
ของพระน้อยนะพระน้อยพระน้อย
แจ้งแจ้งแจ้ง
ไหนกัน จีวรบิน ปึ้ง
คือมันใครมึงเอา แตกบอกให้แตกแล้วลีลา
แตก
ลีลาแตกลีลาจะบอกแตก
จีวรบิน
หลุดเวกันนะหลุดเวกันนะ ถ้าขึ้น
เนาะ
โอ้ลีลามันยังแตกเว้ย
ไม่ทำให้
โอ้นี่ของซาลาเจ๊กนี่ของซาลาเจ๊กนี่
โอ้ยใส่
มา
นี่ของซาลาเจ๊ก ซาลาเจ๊กดงดุกแจ๊กดงดุก
ฝนตกในหัวครับแม่แม่แม่
ลง
พยายามยังอีอยู่ได้อยู่
ตีสองอะลงอ่ะ
เนี่ยเจ๊กำลังจี้เนี่ย
ยิงเลยเว้ยพอแล้วปะ
เออไอ้จะเข้าอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
หลังลูกอมตัวพวกเราจริง
เบอร์อย่างเขาอย่างเข้านี่มันน่ะ
เอา
7นะ60 ถึง 70อ่ะ
ไอ้ก็ มี
61กันเนาะ61 ถึง 70หน่อยเนาะ
เดี๋ยวเอ้าเมาหัวผมนี่
65เนาะ
75
เมาละ มันไปสูบมันเนี่ยเอามาใส่เนี่ย
70อ๋อสูงละ
อ่า ตัวฟิล์ม ใครอ่ะ
นี่ออกจะ
ไม่มา
โอ้ยไปแช็คหลานแล้วพอ มาแล้ว
เนี่ย
เ
เอา
ที่ได้ใต้มันเอาผม ไว้ให้
ไอ้ชอบกำแล้วนะ
จริงเนี่ย
ไป
ยาวไหมเนาะ
โอเคเบลดีครับ ยอดสุดยอดกลางมันดำใช่มันเอา ดำไปเลยอ่ะ
เอาเราในช่วงเที่ยว เอาแล้ว ดำดำเต็มเจ๊
อยู่นั่นเลย กลางจะดำ แล้ว หมุนหมุนหมุน ปั่นไปเกี่ยวขึ้นไปเลย ทานนี่ก็ ทานเกี่ยวนะครับ ทานหมด
เข้าทานกันไหมเนี่ย
ยัง
ครับ
ได้เขาจะได้เหรอได้เนาะสูตรมันได้ได้เนาะ
ได้
แต่ดำดำเนาะ
ดำกลางขึ้นไปเลย
ฮะ นอนไหน
เก้าศูนย์
มู่ถามแม่มาหรอนอนนนท์อ่ะ
เธอมันแพ้เขาลงเจ้าปอบใช่ไหม
มันออกเหมือนกันสนุนนน
นี่ เลยนะ มีแค่สักคนที่บอก
เจเมกหมด
แป๊บแป๊บมาเนาะ
ถ้ามันเจือเขาควรไปกัน
แกมันต้องหาย
แต่นุ่มเก่าอ่ะ
ความผมหายไปหน่อย
แต่มันฟันงาม
ที่มาเป็น พวกที่ซีบอมมีถนนอะไรนะ
เออฮะอีโมเลย
อีว่าไงนะอีว่าไงนะ
ยางดูเว้ยดู
ตกไหนน่ะบอกมันตกไหนปุ๊บอ่ะ
บอกว่าน่ะโอ้อันตรายเว้ยเนี่ย
เออนี่เหรอ
ตายนะครับนี่ตายเลยนะครับ ตายนะครับเด้อ
นี่อันตรายเนี่ยอันตราย
บ่ได้เออเลยนะ
หันซ้ำแก
แตกเลย
ถ้าลงนี่นะหน้ารุดไปเกินหนึ่งเลยนะ
บอกไฟนะบอก
หันได้เลย
เดินครับ
หันได้หรอ
หัน
แต่มันนึกมามันจะ เจ้ามัน อ๋อ ฐานเบี้ยวมันได้มาละเอาเฮงเฮงอ่ะ ฐานมาเบี้ยวเนาะ
อันนี้ผมเจ็ดฐานเลยผมเจ็ดฐานเลยครับ
ฐานเบี้ยวมัน
ผมเจ็ดฐานเลยครับ
อันตรายเหรอต้องใส่ยางสองเส้นอ่ะ
อันนี้ผมเจ็ดฐานเลยนะเขาว่าสยางเลยนะ
ใส่กะ
ใส่ยางเส้นเดียวอ่ะมันต้องใส่สองเส้นอ่ะ
สัง ยางอยู่นอกไปแล้วเนี่ยไอ้น้อง ระวังนอกเดี๋ยวนี่
อ๋อเดี๋ยวควบอยู่กับลุนกะ
ก็วันอันนี้ลนตะกี้โบกวันนั้น
หรือบ้องเล็กออกรถออกมาตกนี่ปุก
ตะกี้ฐานเป็นชุด ผมเก็บพนักฐานเป็นนั้นแล้ว
เบี้ยวหมดอ่ะ ฮะ
มีกระทานนะบอกกันมีไหนเล็กนะ
ไอ้ว่าฝั่งนี้นะ เขาถามว่าเว้ย
นี่เขาขุดหลุมลงไป
ไอ้ว่าฝั่งนี้เนี่ยโอเคกว่า
ของนี้นี่คือปลอดภัยสุดละ
ปลอดภัย
ถ้าเขาจัดฝั่งนี้ดีกว่า
นี่มัน
อะไรอ่ะ
อันตราย
ขุดหลุมอ่ะขุดหลุมของยางเนี่ย
ใจตกใส่รถใครห้ามพิสอบล่ะ
เจ้าของบอกไฟไง
อ๋อ ล่ะ โอ้นั่นป่ะ ใส่โดนติดเลย หัวเราอะ งาน พวกเราถูกงาน
ขนาดเบาๆนะ
เออ เนี่ยมันดับเลยฟังไหม
แค่เบาๆ
ผมพูดเลยละ
ขนาดเบาๆนะเฮ้ยกิ้วไฟปะ80ปลายละเออร้อยปลายน่ะไอ้
ร้อย
124อยู่หรอของมันอ่ะ
ไอ้ตัวนับร้อยร้อยร้อยสองห้า
นะ
แล้วแหละให้3,000มาคุยตัวเอง มันเขาสมเอามั้งเอาก็เลยเอา500นะ ปันอ่ะมาว่ารถไปซูไหมน่ะ งูเฟสอ่ะ
เออ ผมขอมาเป็นเจ้าหลายคนเต็มรถแฟนอ่ะเจ้าอ่ะ
เหรอ
เจ้าเราเปิดประตูออกมาสดๆอยู่ในรถแฟนนั่นแหละ
เฟสอ่ะ
เอออยู่ในนั่นอ่ะ
อายุให้เต็มไหมเนี่ย
เออเขามาวะ
ฮะ
โจนอ่ะ
ปัน
มาดีวะ
ไข่มู่นายมือ เมื่อคืนพ่อมัน โอ้โหใครอ่ะ ได้ ระวัง แหลมเรือโตนะ
ฮอกขออยู่ ผิวนัก เฝ้าหน้าตาน่ะ
หกเก้าอ่ะนี่หกยัง
แห่
เออนี่หกเก้าอ่ะนะ
เป่าให้เลย ผิวนัก พอจี้ว่าหัวผิวขึ้นสูงพุ่นเนาะ
เก๋เก๋มันนี่
ผิวอยู่บนพุ่น เอาผิวนั่งนี่ มันอย่างนัก ไปหน่อยแล้ว มันจับกันนะ
เขาบอกเขาเลน นี่เพิ่มเปลวนะกระหมัน ต้องลด
เออ
124โดนอะไรนี่
ฮะ โอ้
แน่
ผู้ถามมาถามไม่รู้ป่ะ
มันกระตือ
จะได้เป็นโจรตัวเหรอ
มันกระตือบ้านอ่ะ 13,000อ่ะ13,000อ่ะ
รับอะไรดู
แล้วใครเป็นคนโจรเหรอ
เราอยู่ถามเหรอ
นอนนอนเดียว ไป เรียบตก ไปกันนะ
ต่อกันนะ
ขอไม่ขอเอาอ่ะ
75ก็ได้ กินกับงามเต่าเขา
บ้านนี่ ไว้นะ จริงๆไว้อยู่เนี่ยไป
เว้ยไม่ว่ะ
เนาะหัวเนาะ ฮ่าฮ่าเนี่ยตัดเนี่ย
เนี่ย
บาร์เนี่ยมีงัว เนี่ย เออหัวนี่เว้ยเนี่ยตรงนี้นี่ขาวๆเนี่ย
ไอ้ก๊อกไหมน่ะก๊อกอ่ะ
โอ้ย
เนี่ยก๊อกไหมน่ะ
ก๊อกหน้าเหรอ
ลัง
มันล่างแล้วมันล่างแล้วล่างแล้ว
เมาเลยเว้ย
เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยว
เข้าไป ออกมาว่ะนี่นะว่ะ มาส่ง คือเนี่ย อย่างนี้เลยนะ เออ ตัก ตักที่เนี่ย
73
ว่าต้องตักมาส่งมาเลยบัญชีมาขอ ตักมาที่ว่ะ ตักมามันหัก ก่อนจะ นั่งเลยนะ อยู่บ้านตั้งเยอะ
นี่บุตรทิ้งขนาดนั้นเนอะ
ไม่ได้ดูอีก
ไหนมันยังหมู นั่นเห็นเนาะ เห็นเนาะ
บอกไอ้โลนตอก
เออ
คุณที่บอกที่ได้81นี่ไปฝั่งนับศพทหารเต้อ ตัวกอมด้วยจีเลย ก็จีได้75เอาได้ตั้งโห
เอาเบอร์อย่างช่วยเลย
147 110 103
อย่างนี้เบอร์อย่าง
ผม143
เอาโจนมาเปิดเลย
ย้อนนี้
โจนเหลือ มัน เอาเดียวนี่นะ
เออ
ไอ้สูบสันเกลือ เกลือถ้าแม็กนี่นี่เด็ดนะ
กับห้า แม็กงามเนาะ
แม็กนี่มันดี
4 เมตร เอาสลับไปเอาไปเร็ว
เดี๋ยวเอลตัวสลับกัน
หมดเลยยัง
สลับไปหมดละหมดละ